สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกับวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องโอวาท3ไปชมกันเลยค่ะ โอวาท3เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ถือเป็นหลักธรรมที่สำคัญของพระพุทธศาสนา จนกล่าวได้ว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเลยทีเดียว เพราะหลักธรรมต่างๆที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน พระพุทธองค์ประทานโอวาท3หรือโอวาทปาติโมกข์แก่เหล่าภิกษุสงฆ์จำนวน 1,250 องค์ ที่มาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ในวันเพ็ญเดือน3ที่วัดเวรุวันมหาวิหาร ใกล้กรุงราชคฤห์ แคว้นมคธ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องโอวาท3ในโอวาท3นั้น จะมีแบ่งเป็นทั้งหมด3ข้อ โอวาทข้อที่1ได้แก่ การไม่ทำความชั่ว โอวาทข้อที่2การทำความดี โอวาทข้อที่3การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ วันนี้เราจะมาเริ่มเรียนกันที่โอวาทข้อที่1การไม่ทำความชั่ว มีหัวข้อดังนี้คือเบญจศีล เบญจศีล คือศีล5ข้อที่นักเรียนควรรักษาเป็นประจำทุกวันคือ ศีลข้อที่1ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการเบียดเบียน รังแก ทำร้ายหรือฆ่าสัตว์ ศีลข้อที่2อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการลักทรัพย์ ศีลข้อที่3กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย ศีลข้อที่4มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการพูดเท็จ คำหยาบ หรือพูดส่อเสียด ศีลข้อที่5สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการเสพสิ่งมึนเมาต่างๆ วันนี้คุณครูมีหลักในการจำโดยการใช้เพลง นักเรียนไปชมกันได้เลยค่ะ
การเป็นเด็กดีใครใครก็ทำได้ ทำได้ง่ายๆแค่ปฏิบัติตามศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา อย่าลืมไปท่องจำ เด็กดีต้องไม่ทำผิดศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา อย่าลืมไปท่องจำ เด็กดีต้องไม่ทำผิดศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอจะจำกันได้ไหม ค่ะ หลังจากดูคลิปนี้แล้ว เด็กๆ ออกไปทำใบงานกันด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ